สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเจาะไอร้อง ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว รณรงค์ปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิดรอบที่ 2 ด้วยกระบวนงานดังนี้
เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน
1. ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ประสานนายอำเภอเจาะไอร้อง หัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการในทุกองค์กร ร่วมกันเป็นต้นแบบที่ดี ด้วยการปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพร อย่างน้อย คนละ 10 ชนิด และจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านทางกลุ่มไลน์เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเจาะไอร้อง และเว็บไซต์ที่ว่าการอำเภอเจาะไอร้อง
หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
2. ผู้นำต้องทำก่อน สื่อสารสร้างการรับรู้ รณรงค์เชิญชวนให้ผู้นำชุมชน ทั้งผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับ อาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมกันสร้างกระแสการปลูกผักสวนครัว ปลูกพืชสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง โดยการประชาสัมพันธ์ ผ่านเวทีการฝึกอบรม เวทีการประชุมทุกระดับ และช่องทางโซเชียลต่างๆ
เก็บไปฝากทุกคน
อย่างทั่วถึง
ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู
3. นักพัฒนาสามประสานกลไกขับเคลื่อนปฏิบัติการ ประสานสร้างความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักพัฒนาชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำจิตอาสา นักพัฒนาภาคประชาชน อาสาสมัครพิทักษ์โลก สร้างทีมงานนักพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนสนับสนุนการปลูกผักสวนครัว และปลูกพืชสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง
สมบูรณ์แข็งแรง
4. ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง ร่วมกันปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ ไว้รับประทานในครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักเรียนรู้จากศูนย์เรียนรู้รูปแบบโคกหนองนา ในพื้นที่ของอำเภอ รณรงค์การคัดแยกขยะ การลดขยะ ลดใช้พลาสติก การนำขยะกลับมารีไซเคิลใช้ใหม่ เช่น การนำล้อยางรถยนต์มาทำเป็นกระถางปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ รณรงค์ให้มีการจัดทำถังขยะเปียกครบ 100% ทุกครัวเรือน เพื่อนำมาใช้เป็นปุ๋ยในการบำรุงต้นผัก ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย อีกทั้งยังเป็นการบำรุงดินให้มีคุณภาพ มีแร่ธาตุอาหารสูง รณรงค์ให้หมู่บ้านชุมชนสร้างคลังอาหารชุมชน โดยใช้พื้นที่สาธารณะภายในหมู่บ้าน ทำประโยชน์ด้วยกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่สาธารณะเพื่อไว้แบ่งปัน และมีการมอบหมายภารกิจหน้าที่ให้ทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันดูแลบำรุงรักษา รดน้ำใส่ปุ๋ย พืชผักในพื้นที่กลาง มีการแลกเปลี่ยนผลผลิตแบ่งปันต้นกล้าระหว่างครัวเรือน ระหว่างหมู่บ้าน เพื่อขยายผลให้มีการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน ตลอดจนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอเจาะไอร้อง ในการสนับสนุนต้นกล้าผักชนิดต่างๆ สำนักงานประมงอำเภอเจาะไอร้อง ในการสนับสนุนพันธุ์ปลา เพื่อเลี้ยงเป็นแหล่งอาหารโปรตีนของครอบครัว นอกจากนี้ยังได้มีการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และเมล็ดและต้นกล้าระดับอำเภอจำนวนหนึ่งศูนย์ ณ ศูนย์เรียนรู้รูปแบบโคกหนองนาบ้านกือรง หมู่ที่ 3 ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง
เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต
5. ทักษะชีวิตใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น ประสานสถานศึกษาภายในอำเภอ รณรงค์สนับสนุนเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าผักให้แก่เด็กนักเรียน นำไปปลูกในแปลงพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียนจำนวนสองแห่ง ได้แก่ โรงเรียนบ้านจูโวะ หมู่ที่ 5 ตำบลมะรือโบออก และโรงเรียนบ้านบูกิต หมู่ที่ 3 ตำบลบูกิต เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับนักเรียน และสนับสนุนให้มีการปลูกผักสวนครัวในบริเวณวัดเจาะไอร้องธรรมาราม เพื่อเป็นการขยายพื้นที่การสร้างความมั่นคงทางอาหาร 6. ถอดรหัสพัฒนาชุมชนท้องถิ่น จัดการตนเองด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนติดตามอย่างต่อเนื่องทุกระยะ ประเมินผลความสำเร็จของโครงการร่วมกับทุกภาคส่วน ถอดบทเรียนผลความสำเร็จของการดำเนินงาน เพื่อขยายผลเป็นโมเดลต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องให้ต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป